ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับเกม Iruna Online กันนะครับผมก็ <laughs> ขวดเนี่ย เพื่ออะ
กรุณาติดตั้งเลยอะ
แป๊บนึงพูดก่อนดิวันนี้ก็จะมาเออ บอกสถานที่
ใครตาย
เวลสำหรับคนเวลน้อยกว่าห้าสิบนะฮะก็ มาเวลกันได้นะฮะคือเวลเวลขึ้นเร็วมากนะฮะสูตรนี้ นะฮะมาดูเออสถานที่ที่หนึ่งในการเวลนะฮะก็ <laughs> เป็น quest นะครับผมอ่าเป็น quest ให้ เออที่มึงสบายใจ
เควสตีดอกไม้ประจำบาร์
ถุยใช่นะก็อยู่ quest อยู่ที่เมืองโลโคโคที่อัพอัพอาวุธนะเออ ก็กดไปที่นี้แล้วก็ quest อ่าเรียบร้อยนะครับผม
เล่นแร็กนาร็อกดิ
แล้วก็ออกไป สถานที่ที่สองเลยครับ ครับเขาพุ่ง
เล่นลองเล่นแร็กนาร็อกดิสนุกกว่านี้อีก
จะได้แบบโซเฟียโซเฟีย โซเฟีย โอเคก็ไปดูสถานที่ที่สองเลยนะครับผม
แมตช์ใกล้จะหมดแล้วครับแต่ละคนตอนนี้ใครจะบวกก่อน
กูว่ากู เหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์อะสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ
ที่นี่แหละก็
รีบๆเลยรีบๆอะไรเนี่ย
เกมมาสเตอร์
ไม่ทำ ใช่ไหม
โจมตีมันเลยโจมตีมันโจมตีมัน
ไม่โอเค
โจมตีมัน
<laughs>
โจมตีมันไอแบตเหลือสิบสองเปอร์เซ็นต์
เอาว่าเราไปดูสถานที่ที่สองเลยนะครับผม ก็เป็น ต้องพูดไปพูดตรงนี้
ตัด เสร็จแล้วเนี่ย
ก็สถานที่ที่สองนะก็เป็นเหมือง skeleton นะครับผมก็ เออ
ไม่ไม่ครับ
ก็เป็นเหมือง skeleton ก็ เมืองไอ้ quest อันแรกกับ skeleton คือมันอยู่ที่เดียวกันนะเอ้ยไม่ที่เดียวกันนี่ก็คือแบบมันอยู่ใกล้ๆกันนะก็ แบบผมปกติผมจะรับ quest อันนั้นแล้วก็ quest skeleton แล้วก็ไปตี skeleton แล้วก็ไปตีกากอยข้างในนะครับผมก็ แล้วก็มาไปโลโคโค่แล้วก็ส่ง quest นะฮะ
โอ้
นะก็หวังว่าคงจะเข้าใจกันนะ
ไม่เข้าใจอ่ะ
เร็วแบบจะทำบั๊กเนี่ย
โอเคก็ดู quest นะก็ทำที่ถูกลืมนะครับผม อ่าแต่อันนี้ผมรับ quest ไว้ตั้งเยอะละ ก็ไปดูอีกที่สุดท้ายกันเลยครับผม
ไม่ไปครับ
ไม่ไปก็เรื่องมึงดิกูจะพาคนดูไป นะที่สุดท้ายก็คือเออ ให้คน
คนดูไม่ต้องไปตามมันนะ
เออ
คนดูต้องไปตามมันมันได้เวลน้อยเนี่ยมันเวลสี่เก้าเองอ๋อไปลงปาร์ตี้เหอะดีกว่าเยอะอีกปาร์ตี้มันได้เวลไว้
นะก็ ก็ให้มาตีไอตัวนี้ฮะให้เอาเออเอ้ยอย่าเขย่า
คุณนายกำลังอยู่บนสวนสนุกไหม
สนุกข้อง
บอกเขาว่าตีกี่ตัวถึงจะได้กี่ตัวเท่าไหร่
ก็เออ
ตีสิบล้านตัวใช่ไหม
เนี่ยให้เอากิ่งไม้หักสามสิบอันนะฮะ
โอ้ต้องเอาหักด้วย
บอกรายละเอียดส่วนเยอะ
เออ
ไม่หักได้ไหม
ให้เขาดูรู้เรื่อง
รู้แล้วก็เอากิ่งไม้เออ สามสิบอันไปได้ที่เมืองโซเฟียนะเดี๋ยวผมจะพาไปนะก็ ก็เดินเนี่ย
คุณก็ไปยัดตัวมาเลยนะ
ถ้าคุณจะไปทีอะ
เขาบอกว่าอย่า
แล้วคุณ
ต้อง
อย่าเล่น
ก็ก็
อย่ากวนดี ก็ก็เอาให้คมนะครับผมก็
เขาเขาบอกว่าอย่าเเล่นสายตามแรง
เอาไป
ตีไก่
ประมาณเก้าเก้าอันสอง
อาเชอร์โลลี
สองรอบสองรอบก็ได้นะประมาณนั้น
อาเชอ
อาเชอร์
นะก็
ก็อยู่คนในโลกของนนท์นะ
ปกติ เออช่างเขาเป็นกิลนะ ก็ เอ่อ พูดอะไรต่อดีนะ ก็ให้เอาไปเยอะนะ ไปแลกทีหนึ่ง เพราะว่ามันจะ
อาเชอ
จะได้ไม่ต้องเปลืองวาร์ป
ไม่เหมือนว่าครับเขาบอกว่า damage พี่แกเขาเวลเยอะผมเขาต้องตีเป็นพันอยู่แล้วครับแต่พี่แกเขาตีแค่สี่พันร้อยเองครับ
เอาโหดปะล่ะ นะก็ผมมีแล้ว เดี๋ยวจะไป เอ่อ ไปส่ง quest ให้ดูเลยแล้วกันนะผม
อาเชอ
อาเชอร์ อาเชอร์
อาเชื่ออาเชื่อว่าอาชีพสายโนที่ยิงเจ็บกว่าใคร
โอ้ยสั่นเหลือที่สุดท้ายพอดีเลยโลโซเฟีย
โซเฟียเอาไว้ใส่ผู้หญิงนอนตอนกลางคืนและนอนฝันดี
โซเฟีย
<laughs> มันเกี่ยวอะไรเนี่ย
โซเฟียหลับสนิทตลอดคืน
โซเฟียอะไร
ก็จง
ไม่ไม่ไม่ มันชื่อเมืองเว้ย
ไอ้โหลดไหมครับมานั่งเล่นโซเฟียหน่อย
กูแบตหมดแล้ว
ชาร์จแบต
เดี๋ยวขอซื้อ
เฮ้ยแบตเหลืออะไร
จะหมดแล้วนะ
เดี๋ยวด้วย
ซื้ออันนี้ก่อนแป๊บนึง
ดูดิ
เจ็ดพันห้า แป๊บนึง ขอ ขอทำคลิปเสร็จก่อนดิ นะก็ เอ่อ
จู่ๆก็มีคนวาร์ปหายไป
เฮ้ย นะก็หลังจากที่วาร์ปมาเมืองโซเฟียเรียบร้อยนะครับผม ก็เดินตามมาเลยนะครับ ไปส่ง quest กัน
อย่าไปเดินตามครับก็ตรง quest ก็เดินตามนะครับ
ปวดเหี้ยมึง ก็ส่ง quest นะครับผม เดินตามมาเลย
แล้วก็อย่าเล่นสายตามมันด้วยครับมันตีไก่ครับ
อ่า ถ้าเกิดใครมี เอ่อ ใครมีของแจกก็อย่าลืมมาให้ผมแล้วกันนะ
ใครใครอยาก พี วี พีกับโลลิซ่ามา
หรือ
พี วี พี ได้เลย
ไอเกมนี้มี พี วี พี แหละ หรือว่าใครเอ่อสนใจ มาพาผมเวลก็ได้นะครับผม
ถ้าสนใจ
นะเวลกบเวลกบนะฮะ ก็
เออถ้ามาลงแรงเดี๋ยวกูจะเม้นแล้วว่ากูไม่โหลดกูไม่โหลด
ฮะ เออ เรื่องของมึง
บอกกูไม่โหลดไม่ต้องโหลดเลยไอ้เกมแม่งไก่เกินกราฟิกกากกราฟิกกากแหลกก็แหลกอย่าเล่นเลย
ไม่แหลกลื่น
เดี๋ยวกูจะไปเม้นให้ดูเลย
เออ เรื่องของมึง แล้วถ้าเกิดใครมีกิลใจดีใจดีแจกของเยอะๆ หรือว่าก็พาเวลอะไรอย่างงี้ก็ เออ ขอเข้าด้วยแล้วกันนะครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะฮะ
ถึงนานแค่ไหนเนี่ยอีกแล้วได้คลิปเนี่ย
นะก็มาถึงข้างในนี้ก็เลี้ยวเลยนะครับผม เลี้ยวไป เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ตามจริงคลิป เอ่อ อัดเฟลนะครับผม อยู่ที่โรงเรียน <laughs> แม่งอัดฮากว่านี้เยอะเลย แต่พอมาอยู่นี่แม่ง <laughs> คิดมุกไม่ออก อ่า ก็เสร็จแล้วนะ ก็ ส่ง quest กับ เอ่อ อี อีนี่นะครับผม <laughs> แล้วก็กดไป
ทำไมมันไม่ได้วะ
ไหนมันบอกให้ติดตั้งอะไร
ยิงกาดให้แตกหักนะครับผม ดูนะ ปึ๊บ
ติดตั้งแล้ว
อืม ขึ้นเร็วมาก ได้มาประมาณ
เนี่ย
ไหน
หมื่นนะ ไม่ถึงหมื่น ประมาณพันห้า
เอออ่านก่อนอย่าเพิ่ง กรุณาติดตั้งโปรแกรมบันทึกหน้าจอ
ทันหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมผม
ที่จะเริ่มต้น
ก็สำหรับ เอ่อรับ quest ก็กดตรงนี้แล้วก็
น่ะไม่ต้องหาย
quest นะฮะ แล้วก็นี้
สงสัยต้องรีเครื่องอะ
แล้วก็นี้ครับผม
ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ย รับ quest
ตอนนั้นยังทำได้อยู่เลย
อ่าเสร็จแล้วนะครับผม ก็มีประมาณแค่นี้นะ ส่วนเอ่อ
คิดในใจครับว่าทำไมเขาจะต้องนั่นทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเป็นที่อะไรเลยครับอ่าอ่าจู่ๆก็อยากจะสับดิเฉยเออจะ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 
<laughs> ใส่ยึดถือ <laughs> มึงอย่าเพิ่งกวนมึงเออถ้าเกิดใคร มี มีเอ่อ ของมาแจกผมหรือว่าพาเวลผมหรือว่ามีกิลด์ดีๆก็ ให้คอมเมนต์นะครับผมก็
อย่าอย่าไปห้ามมันเลยครับ
ก็ขอเล่นด้วยละกันนะฮะ
อย่าไปห้ามมันเลยครับ
คือเพิ่งเวลสี่เก้าเองนะฮะเล่นมาประมาณ
ที่โกทำ quest เดี๋ยวก็เวลห้าสิบเอง
ประมาณสามเดือนแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย เพิ่งเวลสี่เก้า
แต่กูเวลกูสองวันกูเวลสิบเอ็ดละ
ไอ้เหี้ยมึงดูดิแม่งไม่มีใครพาเวลเลย
ก็ปาหาปาร์ตี้ยืนออน
นะก็แค่นี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็
โอ้บ๊ายบาย
see you again yesterday เจอกันครับผม บ๊ายบายครับ
บายอย่ามาเล่นสายมันนะครับ
โชคดีเด้อ อะไรมึงอุ้ยนะครับโชคดีครับผม
ไม่ไม่ต้องไป
言葉は固い武器になる。変えていける。君が変えてくこの世界もその涙も誰もがきっと透明な心に夢を染めた想いの雫。かけろきらめき目を覚ました声が高く告げた。譲れない願いがあるんだろう。だからそういうリズムにの衝動走らせて守りすぎた笑顔を迎えに泣き叫んで顔を出した弱さも化身も全て止めて解き放て。 Brand new world。